ทำอะไรกินแลงวันนี้
ตำบักหุ่งยามมื้อแลงอีกแล้วเด้พี่น้อง <laughs> ไปตลาด ไปอันงานวัด งานบุญอันกุ้มข้าววัดเจสี ไปแวบไปอันน้อยหนึ่งก็ได้ปิ้ง
ตูดไก่
<laughs>
โอ้ my goodness ตูดไก่
ได้ปิ้งมาก็เลยตำบักหุ่งกินกับปิ้งหั่นแหละเนาะ สิเข้ากันดีแน่ เฮ็ดแนวอื่นคือสิบ่เป็นตาดอก
บักนาวใหญ่
บักนาวใหญ่แต่บ่มีน้ำจ้า บ่คือบักนาวหน่วยน้อยๆนะ
ว่าได้ค้างนะ มันตะคริวกินเลย
มีดน้ำหาปกหมด
พอ เพราะว่ามีสูตรเด็ดใส่อยู่คือมะกอกจ้ะนี่ มะนาวก็บ่ต้องใส่หลาย ใส่มะกอกนี่ละแซ่บ โอ้ย มะกอกก็ได้
แม่ง
มันถืกไม้เด้ มันหล่นลงมานะ ถืกไม้ถืกหนาม มันอยู่ในพุ่มหนาม มันก็เลยเป็นอันแนวนี้แหละ เป็นจุดเป็นดำแนวนี้แหละ
มา
โทรศัพท์ก็จะแม่นบ่อยากร่วมมือเด้
กดไปเองก็ลิดเข้ายูทูบกูรีบๆ
ปลาแดกจ้ะ
ใส่ปลาร้าอันนี้จ้ะนะ
ปลาร้านัวป้าบัวอีกแล้ว
ผสม
ใส่ปลาร้าตวงนำ แต่บ่ใส่หลาย ใส่จักหน่อย พอเอากลิ่นตวงหนองๆเพิ่นน้อยหนึ่งพี่น้อง นี่ ขนาดบ่หลายเด้นี่
บ่หลาย
บ่หลาย ป้าบัวใส่สามบ่วง <laughs> บิ๊กไปเอิ้นแม่เจี๊ยบมึงมาไว้แล้วเด้อ กินแล้วกินโลดได้นะ เพราะเพื่อสิมา เอิ้นไว้โลดลูก
ซ้อมคอไว้งานปาร์ตี้วะ
ซ้อมคอไว้บ่ มื้อนี้บ่
เฮ้ย เสียงเพลงม่วนๆ
<laughs>
ซ้ำเพลงเก่า 60 รอบ
เฮ้ย เราซ้อมเพลงเราไว้ ไว้ไลฟ์สดพร้อม สิมาไลฟ์สดกันอยู่ จักมื้อใดล่ะ
เออ ไปเฮือนป้าศรีบ่
ไปมื้ออื่น มื้อนี้เราบ่ได้ไป
ก็นั่นแหละ เราซ้อมไว้มื้ออื่น
เออ เราซ้อมไว้มื้ออื่น อย่าแล้วแหละ
ปูดอง
ปูดองอีกแล้วพี่น้อง ปูนาดองอีกแล้วนี่จ้ะ มันๆเลยพี่น้อง
เอา
มาไง ความมันเพิ่นน่ะ แซ่บ ใส่แล้วหอม หน้านี้ก็น่ากินมะกอก น่ากินปูดองอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ยั่วๆ ยามมื้อแลงอีกแล้วป้าบัวพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ อุ้ย หอมมะกอก หอมปูดอง หอมปลาแดกตวงอีกใส่กันบาดนี้ สุดยอดของความแซ่บเลยจ้ะพี่น้อง
ใส่หลายหมากกระถิน
หมากหุ่งกะตำบ่เบิดแต่มื้อนั่นล่ะ ตำเลยมื้อนี้ โรยด้วยเม็ดกระถินจ้ะ นี่ มาเด้อ ตำมะละกอ ตำหมากหุ่ง ยามมื้อแลง จั่วๆ อีกแล้วจ้ะ ยั่วๆ พี่น้องอีกแล้วจ้า <laughs> ยั่วพี่ยั่วน้องอีกแล้วป้าบัวนี่ เบิ่งแน่พุ่น สีสันเพิ่น ตำให้เพิ่นเข้าเนื้อเข้าหนังก่อนจักหน่อยพี่น้อง ตำให้เพิ่นเข้าเนื้อเข้าหนังคักๆ ก่อนจั่งกิน จั่งแซ่บ หยวกๆ แล้วเอาโลด กับมันกะ มันกรอบอยู่ก็จริง แต่มันบ่ค่อยเข้าเนื้อเข้าหนังพี่น้อง แต่เฮาหยวกๆๆ เอาโลด เส้นหมากหุ่งกรอบ โอ้ย มา มาพี่น้อง โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ น้ำก็หลายหลาย ตำบักหุ่ง หอมมะกอกห่วยๆ พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ โอ้ ล้างครกล้างสากก่อนกินกันได้
มา มา กินกันนี่ ตำบักหุ่งปิ้งตูดไก่ แฮกเกย แนวแซ่บ
โอ้ ข้าวก็ฮ้อนๆ ตำบักหุ่งก็ฮ้อน เผ็ดๆ บัดนี้ โอ้ย จังเข้ากัน
สวัสดีจ้า พบกันยามแลงพี่น้องเอ้ย กินข้าวนำกันนะจ้า เบิดสุผู้สุคน
สบายดีเบิดสุผู้สุคนจ้า ยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่น้องบอยคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้อง มาจ้ามา กินข้าวยามแลงกันจ้า มาจ้า เอาไปเอาพ่อนะลูก
ร้องแล้วเนาะ
ออกจากบ้านเจซี่ก็แวะไปซื้อปิ้งซื้อหยัง แล้วก็มาตำบักหุ่งยั่วๆๆๆ สู่ลูกกินพี่น้อง
กิน
พี่น้อง ยามมื้อแลงมาเด้อ กินข้าวนำกัน
แซ่บ
ๆ ไม้จักบาท
10 10 10 10 10 10
ตัวละ 200 ได้มีอยู่อันเดียว หมดตัว
น่าสิขายไม้ละพัน
เออ ไหนขายไม้ละพัน
คนหนึ่งมันมีอยู่ตัวเดียว
ตัวไก่ตัว 200 เลย จะซื้อทำไมพัน จะใส่ก้นไก่จะกินอีกบ่ ตัดละปล่อย
แล้วปกใหม่
ตลกแล้วกูถาม
มื้ออื่นไปเอาให้พ่อหน่อยเนาะ เข้าไปเอาให้พ่อหน่อย เอาขึ้นไปนำ สิโทรบอกเธอ คันเจ้าสิไปจะบอกข่อยเด้อ สิโทรบอกเธอให้เตรียมตัวถ่า
นี่คือตัวแน่พุ่นน่ะ
เออ นั่นแหละ สิไปนำแล้วก็โทรบอกข่อย เออ บอกข่อย
โทรบอกก็เออ เหมือนแล้วแต่งตัวงามไปหาเพื่อโชว์ตัว
ให้ตัวไปถ่ายซะ
จะสิให้ทำไรอยู่ เอาแล้วมาเด้อ เอาแล้วมาเด้ออยู่ เออ ว่าจะเก็บไปเอาดอก
แม่น เมาหัวใส่หัวใจแล้ว คือจังว่าเมาง่ายอยู่
เออ แม่นว่ากันเคิมอยู่ เออ เดี๋ยวมาเรื่อง
ไปจวดหน้าฮ้าน ทีมน้องบิ๊กน้องบอยไปเบิ่งหมอลำเรื่องอยู่มื้ออื่นกัน
หาสาวรำวงนะครับ มาให้แม่มันนะ
มีแต่มันเลยเด้อ
ตอนบ่ายสิพาน้องบิ๊กไปขี่สไลเดอร์ก่อน
มีแบบบ่ ไป ไป มึงไป
ไม่กล้าขึ้นไปสไลเดอร์
โอ้ ไปสิอ่ะ
ขึ้นแล้วเนาะ สาวหลายสไลเดอร์อีกอะ
ไป
ใหญ่ก็ยากอยู่เล็กเนาะ
อยากเล่นแฮงจังเลยก็ไปอันคนเก็บปี้อันนี้ ไปสมัครคนเก็บปี้อะ ใหญ่เลย บ่
นั่นแหละครับ
อย่าให้
มันอิ่มตลอด
เบิดนะ
ข้าวปุ้นก็ตามจับ
น้ำลายเห็นนะ ปุ้น อุ้ย อยากเลยนะว่ะ เอามื้ออื่นก่อนว่ะ
เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นไปใช้
เอาที่ละ
เอามา ละมาในนี้
หาข้าวส่งเหมือนใช่
แล้วมาอีกแล้ว
ฮะ
แล้วมาเหรอ
ไป
ทำอะไร
ไปไป
มาห้ามไปพี่
มันไปแล้ว ไปตอนไหน
มันค่ำ
อีปอบ มันก็แบบบ่ไป
เห็นไหม
ใช่จ้ะ ตัวเห็นเจน เห็นอัน ลีโอลงคลิปว่าแม่เสี่ยวมักเป็ด แม่เสี่ยวได้จ้ะ ตุ้ยๆ บ่ บ่ฮู้ ยังบ่ทันได้เบิ่งคลิป เห็นแต่มันเด้งขึ้นมา เพราะว่าป้าบัวกับลุงพรคั่วแล้ว ยังแล้ว แล้วก็พากันมาเด้อพี่น้อง ฟ้าวมาปลูกผัก
เอาปลูกยังไง
ฟ้าวมาหดผัก
ให้
เตี้ยพาผักบัวมาให้เด้อ ปลูกเด้อ
เห็นแล้ว ผักหอมแบ่งมันวะ แบ่งมันบ่แบ่ง
แบ่งเนาะ
บอกให้เอาผักหอมแบ่ง โทรถาม
ข่อยปลูกแล้วของข่อยโตให้พ่อมาวัน
อ๋อ จองไม่ได้มาก่อน ปลูกไว้
แล้วบุญจังปลูก แล้วบุญบ้านเจ๊สีจังปลูก
ข้าแค่จะลุก ให้ลูกแต่งฉันลุกบ่ ยังเพื่อนนะ
ถั่วก่อน
อะไรเนี่ย ปลาทุกตัวดีเบอร์นี่นะ
ซื้อมาเหอะ
เป็นตื่นกันเลยค่ะพี่ แม่พักยังไงก่อน
เบิ่งก่อนนะ ปลูกหยังก็ปลูกเลยนะ
เออ
มาแล้วแนวปลูกนะพี่น้อง
ปลูกเบิดแล้วเราก็หัน
แซ่บบ่
ปลูกแล้วก็หมั่นใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยให้มัน
หวานใจเอ่ย โอ้ย อย่าย่านเด้อ อย่า
อย่ายังอ่านบ่ติด บ่ติดป้ายอีก
ตากเลยเนาะ หลัง เคยใส่แว่น
ถั่วลันเตา ในเขียวๆ
สาธุ กินข้าวผัดอเมริกันว่าซั่น
บ่ทันได้ปลูกซ้ำ คิดเมนูไว้เลย
ก่อนให้ไกลไปให้พ้น
อ้าว
มีแต่เอาลงดิน มีแต่เอาลงดินไว้ อยากได้กิน ยังก็บ่บำรุง
ข้าวผัดอเมริกันนี่แหละ
เนี่ย
เออ คือโกแก่คือแซ่บอยู่ ถั่วลันเตาเฮ็ดมา กรอบ
ถั่วลันเตาเฮ็ดได้หลายๆ เมนู เฮ็ดขนมก็ได้ เฮ็ดกับข้าวก็ได้ หมากอ่อนมันมากินกับตำบักหุ่งก็ได้
อย่า
อย่า
หวาน หมากอ่อน
เออ เพิ่มกระเจี๊ยบ
หวานใจเอ่ย
มักอาหารไทยก็ผัด
ผัดก็ผัดใส่ถั่วลันเตา
ผัดถั่วลันเตา แซ่บ
มันจะคือหมากแปบนี่บะ โอ้ย โอ้ย จุให้ถึกเก็บเลย อยากน้อยเตยเตยเว้ย
อยากกันเบิดแหละ เหลืออื้อซื้อ เสียดายเด้
ตำลาย ตำเฮ็ดแจ่ว มาจนมันป่วยอยู่นี่จูเนาะ มันบ่ซื่นบ่บาน
เหยียบปึ๊บ กินไป
โอ้ย โอ้ย
พวกโทนี่อยู่ในหั้นแน่นอน สิบ่ลืมนะ
หยัง
ช่วงมื้อไปที่บ้าน เขาว่าจักหมอไปทางใดนี่ เที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยวมาห้าหกรอบแล้ว เทพอะ บัดเฮาขี่ออกมา เห็นหมอขี่นำหลังมา แว่เขาเบิ่งรถแก่ดิน ว่าอยู่เที่ยวไปทางใด เขาเฮ็ดอยู่ในทางแว่ลงท่าประซุงบ่หนองบัว
แก่แต่ผักก็ได้ เพื่อสิมาฮอดเฮาเนาะ
หยัง
ผักนี่
จิ้มดู คนเอาน้ำเม็ดก่อน
ลูกอิ่มแล้วมานั่งเฝ้าโลกร้อนอยู่ ลาปลาลงที่ลูกอิ่มแล้วก็ได้ ไว้เขาเคยมานั่งไล่ผม
โอ้ย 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 ไปแล้ว คลิปนี้ก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้แหละเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องแม่น้องบอยนี่เด้อจ้า สบายดีป้าลุง
สบายดี
สบายดีเนาะ